สนามนี้เคยเป็นป้อมปราการอันน่าเกรงขามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ช่วงหลัง แฟนบอลบางกลุ่มกลับเรียกที่นี่ว่า โอลด์แทรฟฟอร์ด รีสอร์ท แอนด์ สปา คำนี้เริ่มถูกพูดถึงครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ หลังจากเฟอร์กี้วางมือไปได้แค่หนึ่งปี และผลงานของทีมเริ่มถดถอยอย่างต่อเนื่อง ปีนั้นแมนยูเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์บรอมวิช ต่อด้วยพ่ายแพ้นอกบ้านให้กับนิวคาสเซิล จนแฟนบอลเริ่มรู้สึกว่าสนามเหย้าแห่งนี้ไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว โรงละครแห่งความฝันค่อยๆกลายเป็นรีสอร์ทกลางเมืองแมนเชสเตอร์ ที่ใครก็มักจะกลับออกไปพร้อมสามแต้มเต็ม คำล้อนี้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบ เมื่อแมนยูแพ้คาบ้านให้กับพาเลส สเปอร์ส และอาร์เซนอล ชนิดที่แฟนบอลได้แต่เงียบงัน ไม่รู้จะพูดอะไร แต่ไม่ว่าเสียงล้อเลียนจะดังแค่ไหน แฟนปีศาจแดงก็ยังมีความหวังอยู่เสมอว่าทีมรักของพวกเขาจะมีผลงานดีขึ้น แต่คำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ก็คือ เมื่อไหร่กันนะ